สวัสดีหนูๆและแฟนรายการทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Night Out นะครับ เป็นสล็อตของค่าย Joker นั่นเองครับ ผมก็เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับ ขั้นแรกไปดู อัตราการจ่ายนะครับ ตัวเบียร์เนี่ยครับ เยอะสุด scatter นะครับ ล้อ <coughs> ขอโทษนะครับ และเกมนี้มีรายการจ่ายอยู่ที่ 20 รายการจ่ายนะครับ เกมนี้ปรับต่ำสุดอยู่ที่ 2 เครดิตครับ แล้ววันนี้ผมเตรียมทุนมาที่ 5,361 บาทนะครับ ผมจะมาลอง bet ตาละ 10 บาทแล้วกันครับ เป็นแนวสล็อต เก่าๆนะครับ เป็นแนวคลาสสิกนั่นเองครับ รายการจ่ายถือว่าเยอะนะครับ เยอะไหม 20 รายก็ ไม่ได้แย่นะครับ ไปกันต่อนะครับ เราจะได้เข้า free game กันไหม มาดูกันครับ ผมเตรียมมา 5,600 เนาะ ถ้าจำไม่ผิด ตัวจ่ายสุดก็คือ Y นะครับ จ่ายเยอะสุดเลย อ๋อ ดอกนี้ 30 กว่าบาท ผมหมุนอัตโนมัติดีกว่า อยากเข้า scatter ครับ อยากเข้า free game จะเข้าไหม มาดูกันครับ หมุนไป100 ที ที่เห็นแบบเหมือนมีโบนัสนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะเข้าบ้างไหม จ่ายเต็มเลย อาจจะเงียบหน่อยนะครับ อยากเห็น free game อะ เข้าให้หน่อยได้ไหม มาดูกันนะครับว่า100หมุนเนี่ยจะเข้าไหม ดูกันไปยาวๆครับผม ไฟล์พายนะครับเมื่อกี้ แป๊บเดียว200 กว่าบาท จริงอยากเห็นโบนัสอย่างเดียวเลยครับ โบนัสกับ free game นะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่เข้าเลยครับ เก็บ65หมุนไปแล้ว ถึงว่าแล้วเนาะ20รายการจ่ายแล้วนะครับ เข้าเราก็ต้องปรับเบ็ดขึ้น ไป ผมหมุนเองบ้างเลยครับ คือแบบเงียบกริบ